โอ้ยดูเถอะนี่นะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าฝนแรงข้างในที่นอน
เปียก
เนี่ยครับเปียกหมด
อืม
ต้องหากระมังรองเวลาฝนตก เนี่ยครับรั่วหมดนี่ที่นอนผมรั่วหมดแหละ นี่ก็พอท่านนอนก็ต้องเอากระมังว่าถ้าฝนตกก็เอากระมังไปรองไว้ข้าง บางทีก็เอาเสื้อพวกเก่าๆไปวางไว้ให้มันซับน้ำเอาไว้ พอถึงตอนเช้าค่อยๆไปตาก ครับ นี่ก็เป็นส้วมไว้ให้ยายแกถ่ายโทษเนาะ ให้แกถ่ายจะเดินไปไม่ไหวก็ต้องให้ถ่ายตรงนี้แหละผมตอนเช้าก็ไปทิ้งทุกวันห้องหลานสาวกับ ไอ้ แฟนเขาเพิ่งมาย้ายมาอยู่
ใช้ผ้ามุงไว้
ครับ ผ้าทำประตูพอมันเป็นประตูไอ้ไม้ยูคา มันมีนะเนี่ยมันก็อยู่กันอย่างนี้แหละ ครับ อันนี้เขามีครอบครัวแล้วก็เลยแยกให้เขาอยู่ต่างหาก นี่ก็ครัวนี่ก็รั่ว <laughs> ว่านี่ก็รั่วหมดเลยถ้าฝนตกเนี่ย มันอุดไม่ไหวแล้วมันเยอะเนี่ยรั่วหมดลงมา ท้องพื้นผืนป่า ครับ
อยู่ที่นั่นกี่ปีตอนนั้น
อยู่แต่หลานยังบ่เกิดจักคน
20-30 ปีเลยครับ มีที่มันเป็นที่ไอ้เขาเรียกบพท5หรืออะไรประมาณนั้นนะ แล้วพอดีมีที่แล้วก็มายกบ้านก็ มาโดนเขายึดอีก ที่บพท5ก็โดนไล่มา บพท5พอตาไปจับไว้แต่ก่อนเนาะเป็นป่าสงวนนะออกมาก็เลย ก็มาสมัครเข้าโครงการหลวงนี่แหละมาสมัครกับเขาอยู่ขามในแก้เสียง ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่ามันเขาตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อจะทำกล้วยฉาบกล้วยอะไรเขาไปเข้าโครงการนะเขา ก็ไปเรียนวิชาทฤษฎีใหม่ที่โนนสูงที่หลายที่ แล้วก็คือดิ้นรนไป ให้ยายไปนอนอยู่สี่ภาคบ้างผมก็ไปนอนโดนต้มโดนหลอกโดนเขาจะฆ่าอยู่สี่ภาค50 กว่าคนมั้งเสียหมดทุกคนเลยไม่ได้คืนสักบาท ผมเลยรู้หลอกผมออกมาเลย ออกมาก็มาสมัครโครงการนี้ที่บ้านลังกา
อ๋อมาเจอโครงการบจทพอดี
เขาชวนมานี่เขาชวนมานี่มาสมัคร พอสมัครก็มาประชุมก็นัดประชุมเกษตรบ้างอะไรบ้างจนกระทั่งปี 62 62 63เนาะเขามาดูที่ตรงนี้ ก็พอดี <coughs> พอปี 63เขาก็อนุญาตให้เข้ามาอยู่บจท.เข้ามาอยู่ ผมก็เข้ามาเลยมายกบ้านหลังนี้แหละแรกแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีหลังคาตอนนี้มีฝั่งเดียว ก็สังกะสีนี่ก็มานอนก็ยายอยู่นี่ก็เลยไม้ยูคาเนี่ยมันหาตามพื้นที่นี่ได้ก็เลยเอาไม้ยูคามาทำเพราะได้อยู่กัน กังวลยายที่เป็นมะเร็งนี่ก็ คนเล็กคน อ้วนๆน่ะที่อยู่สำนักงานนั่นน่ะที่ไปด้วยน่ะคนที่พิการทางสมอง นั่นแหละกังวลมาก
เรากำลังดูแลอยู่
นี่ก็ว่าเอามาจักอยู่ยังไง
ครับ แต่พูดถึงกังวลนะกังวลหมดละกังวลทั้งพวกที่เรียนอยู่ม.1 ม.2มันกำลังเป็นสาวเงี้ย ผมก็เลยว่าถ้าบ้านมันคงเข้ามาก็คงจะรื้อตรงนี้ออกให้เขายกตรงนี้ รื้อหลังนี้ออกแล้วก็จะไปยกกระท่อมนอนอยู่ตรงนู้นก่อน แล้วก็ยกชั้นนี้เสร็จแล้วค่อยกลับมาอยู่ตรงนี้ แล้วลูกชายกับลูกสะใภ้มันก็จะไปยกฝั่งนู้น แต่เพราะตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะถ้าลมแรงๆไปหมดก็เลย ก็คิดหลายอย่าง <laughs> พวกมันก็ทำงานสองผัวเมียก็วันละ300เนาะมันก็กินบ้างอยู่บ้างคนอายุก็อยู่ก็ให้ลูกให้หลานได้อยู่สบายนั่นแหละครับไม่ได้คิดอะไรมากลุงก็พยายามช่วยตัวเองหนึ่งไปหาปลาขายเก็บผักบุ้งนี่ผักบุ้งนาผมเก็บขายแล้วก็ปลูกบ้างอันนี้ก็ว่าให้เขาไถให้เขาก็ไม่ไถผมก็จะขุดแหละดูแล้วผมต้องขุดเองแบบนั้นที่ผมขุดอยู่นะ ต้องใช้ จอบขุด
ก็นี่เดที่เพาะผักบุ้งไว้เอาไปส่งเขา
ปลูกเอง ดีใจมากเลยครับเพราะว่า มันจะได้ ให้หลานหลบแดดหลบฝน แล้วก็มันอันตรายมากถ้าหน้าฝนเนี่ยตรงเนี้ย ตะขาบเนี่ย ขึ้นไปนอนในมุ้งงูเขาอยู่ในมุ้งหลานเนี่ย ขึ้นน่ะ แล้วแมงสุงแมงสาบโอ้โหเยอะมากยังมันไม่สะอาดอ่ะหรือถ้าเรามีพื้นปูนเท เราจะได้ช่วยกันจัดความสะอาดอันไหนที่ไม่ใช้อย่างเงี้ยเอาไปทิ้งไว้อะไรเงี้ยได้มาขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณบจธ.ด้วยขอบคุณทางไอ้พอช.และก็หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานทุกสาขาครับขอบคุณมากๆครับ
เอาหลายๆ
มีบ่ออันนู้นบ่อปลาปลานิลปลาตะเพียนเยอะนู่นบ่อนู่น เต็มบ่อนู่นบ่อนู้นครับ